สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงจะเจอกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ำคืนพฤหัสฟุตบอลเพียบเลยนะครับหลักๆยูฟ่ายูโรปาลีกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นรอบเพย์ออฟนัดที่สองแต่ว่าวันนี้มีศึกลาลิก้าสเปนลงเล่นกันสองคู่ผมเลือกเกมคู่ดึกสุดเลยนะครับลาสพามาสเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้ตีสองครึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์คร่าวๆก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลไว้ทุกวันทุกคลิปใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกันแบบส่วนตัวนะครับแลกเปลี่ยนสอบถามข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะมาสอบถามทัศนะแลกเปลี่ยนทัศนะกันก็ทักทายกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับเช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งคู่นัดล่าสุดของทั้งสองทีมลาสพามาสบุกไปแพ้เลกาเนส หนึ่งสอง สองเกมที่ผ่านมาเก็บได้แค่แต้มเดียวส่วนมาดริดชนะบายาโดลิดมา สามศูนย์ สี่แต้มจากสองเกมในศึกลาลิก้าสเปนนะครับปีที่แล้วเจอกันเนี่ยราชันชุดขาวมาดริดชนะลาสพามาสได้ทั้งไปทั้งกลับเลยถ้ามองในเรื่องของชื่อชั้นนะฟอร์มการเล่นตัวนักเตะตัวจริงตัวสำรองกุนซือก็ต้องบอกว่าทีมเยือนราชันชุดขาวค่อนข้างจะพร้อมกว่าขุมกำลังของลาสพามาสชุดนี้จริงๆก็ไม่ได้แย่นะครับนักเตะก็คุ้นหูคุ้นตาแฟนบอลบ้านเราอยู่อย่างเกมรุกมีโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่อดีตนักเตะของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ไปเล่นที่ศึกลาลิก้าสเปนมีโมไรโลมาวินแล้วก็ทาซันโดรามิเรสส่วนคู่กลางก็จะมีฮาเวียร์มุนยอสกับทางด้านโรดิเกสคร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับเกมของลาสพามัสส่วนราชันชุดขาวเกมนี้จะยังไม่มีทางด้านจูดเบลลิงแฮมนะครับดาวิดอารามาก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็รวมไปถึงคามาวินก้าแต่สตาร์ดังตัวอื่นพร้อมลุยหมดเกมรุกเอ็มปัปเป้จูเนียร์เวนิซิอุสโรดิโกอาดากูแลนน่าจะได้มายืนเป็นตัวเพลย์เมเกอร์ส่วนคู่กลางบาลเบเด้กับชัวเมนี่แนวรับลูดิเกอร์มิลิเตาคาบาคาประตูเป็นติโบคูตัวนะครับอาผม สั้นๆเลยชอบราชันชุดขาวนะครับถึงแม้ว่าจะไปเยือนผมว่าด้วยคลาสของ นักเตะระบบการเล่นความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมาดริดชุดนี้ขุมกำลังโดยเฉพาะเกมรุกค่อนข้างดี ตัวจริงถ้าโชว์ฟอร์มไม่ออกนะครับก็ยังมีบราฮิมบีอาร์ตมีเอนริกซ์แล้วก็ตัวมิดฟิลด์จอมเก๋าอย่างลูก้าโมดิชลูก้าโมดิชเวลาลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ให้เห็นอยู่หลายเกมนะครับเพราะฉะนั้นเกมรุกอาจจะยังต่อไม่ติดวินิซิอุสจูเนียร์เอ็มบัปเป้แล้วก็โรดิโกอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนกันสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องความสามารถเฉพาะตัว ผมเชื่อว่านักเตะพวกนี้มันมีล้นๆอยู่ละแล้วก็ที่สำคัญสำรองมีทีเด็ดผมเชื่อว่าวันนี้มาดริดน่าจะบุกไปชนะลาสพามัสได้นะครับหนึ่งลูกมีแน่ลุ้นไปที่ลูกที่สองแล้วผมมั่นใจว่าราชันชุดขาวมาดริดน่าจะทำได้ครับจะชนะทางด้านลาสพามัสด้วยความห่างสองสกอร์นะครับอีกคู่หนึ่งจิโรนากับโอซาซูน่า คู่นี้สั้นๆเลยครับชอบเจ้าบ้านจิโรนาครับถึงแม้ว่าจะเสียดอบบิกเสียซาวิโอแต่ระบบทีมยังดีอยู่แล้ววันนี้เล่นในบ้านจุดแข็งของจิโรนาเมื่อซีซั่นที่แล้วคือเกมในบ้านเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเบียดโอซาซูน่าได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับไปลุ้นไปที่เป็นที่สอง สองคู่วันนี้ศึกลาลิก้าสเปนเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับให้เชียร์ไปที่เรอัลมาดริดแล้วก็จิโรนานะครับพูดคุยสอบถามทัศนะเพิ่มเติม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ